เพิ่งไปดูที่วัดมงคลนิมิตรที่ภูเก็ต
อ๋อ
แล้วก็มีคล้ายๆ แต่เสน่ห์เขาอยู่ที่บันไดกับโค้งซุ้มโค้งตรงนี้จริงๆเลยนะคะคือส่วนข้างบนก็เป็นเรือนธรรมดานี่แหละแต่ว่าส่วน
ใช่ครับใช่ ใช่ ใช่
เปลี่ยน
ที่กั้นนี้เป็น
ถ้าเข้ามา เปรียบเทียบกับตรงกุฏิที่วัดมงคล เก็บเป็นประวัติวัดห้องเกียรติประวัติวัดอะไรก็ว่าไปค่ะ
อืม
แต่ว่าควรจะต้องใช้ประโยชน์ บันไดแล้วก็มีบ่อน้ำตรงนี้ค่ะมีบ่อน้ำโบราณอยู่หลัง 7 จังหวัดของสำนักอาหารทีนี้ก็จะใช้เวลาในแต่ละนะคะหรือว่าของที่ระลึกอะไรนะ
อืม
ทีแรกก็ไม่รู้ว่าเป็นอะไรว่าทำไมทำอันนี้ไว้ ตัวโชว์นี่เอง
แล้วก็อันภูเก็ตแต่มันเป็นอันเดียวเป็นไม้ของเป็นปูน
มาอีกรอบหนึ่งอะไรก่อน ข้างไหนดี
เนาะในสื่อว่า
ได้ได้
ไอ้ต้นเรื่องอย่างนั้นนะไอ้ท่านผอ.มีความรู้อยู่แล้วนะกับ
ค่ะ ค่ะ
คณะ
ค่ะ
ก็อาจจะสืบค้นความจริงว่าที่ต้นเรื่องปท.ไปสืบค้นด้วยว่าพอท่านลาจากราชการมาแล้วเนี่ย
ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ
อย่าง ท่านมาอยู่แน่นอนว่าน่าจะมาอยู่กับพ่อพูดง่ายๆนะมาอยู่กับพ่อแต่ทีนี้ว่า หนึ่งบ้านของท่านเนี่ยในพังงาเนี่ยอยู่ตรงไหนว่าพอเป็นตัวตนจริงๆเนี่ยว่าอย่างบ้านท่านอยู่ตรงไหนก็ต้องมีบ้านสอง ที่ทำงานท่านอะไรเนี้ย เมื่อกี้ก็มาถ่ายรูปอยู่หลายครั้ง บอกว่าดีก็ดี ก็เลยบ้านใหญ่เป็นบ้านเมนอย่างนั้นแล้วก็มีบ้าน
กรมศิลปากรก็พร้อมที่จะสนับสนุนอย่าง การสืบค้นข้อมูลนะคะเมื่อกี้ก็ว่าข้อมูลไหนที่อยู่ที่ส่วนกลางอย่างอยู่ที่สามารถค้นได้จากหอจดหมายเหตุ ในช่วง2 เดือนนะคะทางสำนักกับ สำนักสถาปัตยกรรมกรุงเทพที่
เพียงแต่ว่าต้นตระกูลณถลางเขามาจากกรุงเทพญาติผู้ใหญ่เขามาพักอาศัยแล้วก็มาทานข้าวมาเยี่ยมแล้วก็กลับที่ว่าเรื่องของท่านเจ้าจอมยี่สุนนี้แม่ไม่เคยได้ยินนะคะแต่ว่าถ้าก่อนโน้นนั่นแม่จะไม่ทราบตอนที่แม่เด็กๆท่าน
คือสิ่งที่รับรู้จากญาติผู้ใหญ่มานี้ไม่มีใครพูดถึงเรื่องเจ้าจอมอะไรพวกนี้เลยใช่ไหมครับหลังนี้
ไม่ เลยค่ะไม่ค่ะแต่ว่าเขาเคยบอกว่า เป็น
บางทีถึงสมัย
ท่านเจ้าจอมยี่สุ่นแต่ที่ว่ามาพักที่บ้านนี่แม่ก็ไม่เคยได้ยินนะลูกค
มันไม่ได้จริงอย่าง ก็เปลี่ยนนะจากดินเป็
ครับ
ือความจริง
นไม้ใหม่แล้วมีแต่ว่าไม่ได้อยู่สภาพเดิมก็ไม่มี
ไม่มีอะไรที่ว่าเป็นพิเศษสักอย่างหนึ่งว่า จะเป็นของท่านอะไรอย่างสมมุติว่าถ้าท่านมาจริงเก้าอี้หรือว่ามีอะไรของท่านก็ไม่เคยมีประวัตินะลูก
เออไม่ใช่
แม่ไม่เคยได้ยินจริงๆนะคะบอกว่าแต่รุ่นแม่แต่
นั่นแหละ
เราต้อง แสวงหาข้อเท็จจริงก่อนนะคะ ก็คือว่า จาก
งาน
ข้อมูลต่างๆที่เผยแพร่ออกไปเนี่ย ในส่วนของกรมศิลปากรก็จะยินดีสนับสนุนในการ สืบค้นหาข้อเท็จจริงนะคะ เพื่อให้ข้อเท็จจริงเนี่ยประจักษ์ชัดก่อนนะคะว่าความเป็นมาของบ้านโบราณหลังนี้มีที่มาที่ไปอย่างไรบ้างนะคะ ซึ่งทำเรื่อง เก็บรายละเอียดเกี่ยวกับตัวบ้านนะคะ ตัวเรือนโบราณเนี่ยค่ะรายละเอียดทางด้านสถาปัตยกรรมต่างๆนะคะ หรือว่าการ ตรวจสอบอย่างที่ทางท่านผู้ว่าบอกนะว่า ข้อมูลทางด้านประวัติการก่อสร้างเทคนิคการก่อสร้างต่างๆ การใช้ ปูนไม่ว่าเป็นปูนสมัยไหนปูนโบราณหรือว่าปูนซีเมนต์อะไรต่างๆเนี่ยค่ะ อันนี้นะเราจะมี คณะจากสำนักสถาปัตยกรรมที่กรุงเทพด้วยนะคะ ที่ส่วนกลางเข้ามาช่วยก็คือมีสถาปนิกมีวิศวกรเข้ามากับสำนักศิลปากรที่ 12 เนี่ยค่ะ ซึ่งทางท่านอธิบดีท่านก็ ขอให้ ทำงานโดยที่ มีอะไรก็ต้อง ขอคำแนะนำจากทางท่านเจ้าวาดนะคะ